มอยมอย สัญญาณเตือนมาแล้วว่าเข้าสู่หน้าหนาวฟินแลนด์ นายช่างประจำตัว เปลี่ยนล้อรถแล้วนะคะ ถ้าบ้านไหนที่ พ่อเอ่อพ่อบ้าน ไม่เปลี่ยนหรือว่าไม่มีพ่อบ้าน ก็ไป จ้าง ร้าน service นะคะ เปลี่ยนหน้าหนาว แต่ละล่า มีนายช่างประจำตัว บ่ได้เสียจักบาท <laughs> อยากนำเสนออีก วิถีชีวิตอีกมุมหนึ่งนะคะว่าการอยู่เมืองนอกต้องมีการ ปรับเปลี่ยน ชีวิตแล้วก็ปรับเข้าสู่กับบรรยากาศฤดูกาล อันนี้คือ เข้าสู่หิมะจะลงแล้วนะคะอีกประมาณสิบวัน ก็หิมะแล้วค่ะ นายช่างเซปโปไอริโอเปลี่ยนล้อ รถให้ละลาชีวิตต่างแดนแล้วนะคะ ล้อรถหน้าหนาวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอีสีสนอยแต่มา นี่นะคะ
Nastarengas.
ค่ะ ตุ่มเหล็กนะคะมันจะได้จิกหิมะ
Nastarenkaat.
ชุดนี้มินาออสตาองโกวีสตา
Kyllä.
ออน ชุดนี้ถ้าเป็นเงินไทยตกอยู่ที่สองหมื่นบาทนะคะ สี่ล้อ ต้องเปลี่ยน ชุดร้อน ถ้าหมดแล้วต้องเปลี่ยนชุดละสองหมื่นสองหมื่น เพราะว่าหกร้อยยูโร อันนี้เพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยนะคะถอยมาใหม่ๆเลย เพราะว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนค่ะเพราะว่าละลาขาเลาะละลาไปดี ต้อง ซื้อล้ออย่างดี <laughs> ก็ประหยัดตังค์ไปอยู่นะคะ ยศเมเนนอ่า ฮวนโตเซมานองโกวีสิกึมปิ
Voi olla.
ถ้าไป service ก็ประมาณห้าสิบยูโรก็ประมาณสองพันบาทบ้านเรานะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าหิมะต้องติดลบแน่นอนค่ะ แล้วก็ออกไปส่งลูกสาวไปทำงานแต่เช้า ถนนจะเป็น เกล็ดน้ำแข็งเกาะ ทำให้ลื่นได้ค่ะ เปลี่ยนเลย ตามกฎหมายของเขาคือเปลี่ยนได้แล้วนะคะ ถึงเวลาเปลี่ยนล้อเป็นล้อหนาวแล้ว นี่ค่ะ
Ei oo hyvä paikka.
ร้อนหน้าร้อนก็ จะทำความสะอาดเก็บไว้ ถึง พฤษภาก็จะเปลี่ยนจาก ล้อหน้าหนาวมาเป็นล้อหน้าร้อนจ้ะ ของลี่อย่างมาตลา พ่อบ้านทำได้ทุกอย่างค่ะ <laughs> มาดามชี้นิ้วอย่างเดียว <laughs>
Oh.
เขาเป็นช่างเนาะมองดูเหมือนทำง่ายๆ <laughs> เสร็จแล้วสองอีกครึ่งอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนเป็นล้อหิมะแล้วนะคะ Isi kiitos Isi ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ นำเสนอให้อีก ให้ดูอีกมุมหนึ่งของการเป็นอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ ต้องปรับเปลี่ยน ตามสภาพดินฟ้าอากาศ รถก็เปลี่ยนเหมือนกันกับคนค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย